สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพติบ Channel ค่ะ มาอีกแล้วหวยขูด อันนี้ซื้อมาใบละ5 ดอลลาร์สองใบ สองใบ นอกนั้นใบละ2 ดอลลาร์ค่ะ โอเคค่ะ มาดูกัน ก็ประมาณ30กว่าดอลลาร์ค่ะ โอเคมาเริ่มใบละ5ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตั้งกล้องเพิ่งเสร็จ <laughs> มาดู มาดู คูณอันนี้ดีกว่าโบนัสอ๋ออันนี้คูณ5ถ้าได้จำนวนเงิน อันนี้เท่าไหร่9นี่48ไม่ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนไพ่นะคะ ต้องให้เหมือนอย่างนี้นะคะ ตอง7ตอง3โอเค นี่ตอง8ไม่ได้8 8ไม่ได้ค่ะ หรือถ้าเป็นตองดอกจิก ตองข้าวหลามอย่างนี้ก็ได้นะคะ พูดเหมือนคนเล่นไพ่เป็นเลยเนาะ อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ มีแค่2หน้า ด้านหลังไม่เหมือนกัน ให้ตองเหมือนกันเป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะ หรือเป็นเลขเบิ้ล เกือบตองเนี้ย อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ โอ้โห ดูสิเพื่อนๆ 1 2 3 4เดี๋ยวอันสุดท้ายเป็นข้าวหลามไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก จะถูกไหม ไม่ถูก ไม่ถูก ถ้าเป็นเลข8นะ8 9 10อย่างเงี้ย จะได้ ถ้าเป็นเลขเรียง เลขเบิ้ล ไม่ถูกค่ะ 4 2โอ้โห ไม่ถูกค่ะ4 2 2อย่างเงี้ยจะถูก ใบนี้โดนกินนะคะ สแกนไว้ก่อน ไว้ตรวจ มาดูจำนวนเงินว่ามีกี่บาท แถวแรก50 ดอลลาร์ แถวที่2 65โอ้โห อยู่นี่ค่ะ สูงสุดน่าจะอยู่ที่หลักนี้ อันนี้ก็5,000ดูสิคะ สรุปใบนี้โดนกินนะคะ มาดูใบที่2จะถูกไหมซื้อมา2ใบใบละ5 ดอลลาร์นี่ 100 98 สองแต้มเอง 50 49 อันนี้ก็แต้มเดียว 20 18หลอกกันชัดๆ รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก โอเค 9 9 9 7 โอเคนะคะ ขูดยาวเลย ขี้เกียจลุ้น มา 5 5 5 5โดนกิน 7 8 9 10 10นี่ก็โดนกิน 7 8 9 แต่เป็นแจ็ค 6 8 9เหอะ 9โดนกินอีกแล้วเรา 6 6โดนกินอีกแล้ว 10 แจ็ค คิง เค โอ้โห ดูสิ เพื่อนๆ เป็นเลข 8ได้ไงเนี่ย เฮ้ย โดนกิน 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 สรุปโดนกินหมดเลยค่ะ สองใบนี้ค่ะ มาดูใบละ2 ดอลลาร์ดีกว่าเนาะ ถอดแว่นก่อน ดูใบนี้ก่อน หมายเลขจะออก 14 กับ 48 นะคะ ไม่ถูกค่ะ 21 ไม่ถูก 41 ไม่ถูก 27 ไม่ถูก 42 ไม่ถูก 37 ไม่ถูก 26 ไม่ถูก 13 43 ไม่ถูก โดนกินค่ะ ไปต่อไป 43 24 ค่ะ 37 33 45 25 ไม่ถูกนะคะ 30 24 ถูกค่ะ นี่ ถูกละ 26 21 41 โอเค ถูก 24 ค่ะ ได้กี่บาท แพ็กเกจ แพ็กเกจก็เท่ากับทุนคืนนะคะ ได้2 ดอลลาร์ค่ะ ถูก 2 บาทค่ะ 2 บาทบ้านเขา โอเค ก็ยังดีถูกใบหนึ่ง ใบละ 5 นี่ไม่ถูกสักบาทเลย ดูใบนี้ ใบนี้ก็คือเลข8นะคะ ถ้าขูดเลข8ออกมา นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ขูดเลข8ได้กี่ ได้3ใบก็เทค7 4ได้เลข8 4ตัวก็3ดอลลาร์5ตัว ต้องได้13ตัวถึงจะได้ 20,000 นะคะ มาดูค่ะจะได้กี่ตัว ไม่มีเลย <laughs> ไม่มี8เลย อ้าวมีแล้ว1ตัว 2ตัว 2ตัว มีแค่3ตัว 4ตัว 4ตัว 4ตัวได้3ดอลลาร์ค่ะ โอเค 1 2 3 4ใช่หรือเปล่า เพิ่งเล่นใหม่เนาะ โอเคค่ะ มาดูใบต่อไป 1ตัว 2ตัว 3ตัว มี3ตัวได้เท่าไหร่เทคเก็ต ไม่น่าจะได้ น่าจะเป็นแถว คือถ้าแถวนี้เลข8 3ตัวหรือเลข8ถึงจะได้ คิดว่านะ แต่มันอยู่คนละแถวไม่น่าจะถูกใบนี้ก็ไม่น่าจะถูก เพราะ8มันมีตัวเดียว อันนี้ก็8มี2ตัว อันนี้8เอ้ย8มีตัวหนึ่ง อันนี้8มี2ตัว ไม่น่าจะได้ น่าจะโดนกิน ซื้อมาใหม่ก็เลยงงๆหน่อยค่ะ โอเคค่ะ มาดูใบต่อไป ไม่ถูกเนาะ 2ใบไม่น่าจะถูก อันนี้8มี2ตัว แต่เราว่าอันนี้น่าจะถูก อันนี้8 3ตัว 8 3ตัวก็ ถ้าอันนี้8 3ตัวนะคะ ก็ได้แท็กเก็ตก็ได้2ดอลลาร์ อันนี้8 4ตัว 1 2 3 4 ก็ได้3ดอลลาร์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสแกนอีกทีนึง แต่ใบนี้8มีแค่2ตัว ไม่ถูก ดูใบต่อไป ซื้อมาใหม่ก็เป็นงงๆ เป็นงึกงักงัก ใช่แหละ อันนี้8 2ตัว อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ถูก2ใบใช่แหละค่ะ ถูก2ใบละ ใบนี้ไม่ถูก สแกนหาย เดี๋ยว ดูใบสุดท้าย ใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้าย ไม่มี8เลย หนึ่งตัวแล้ว8 8 หนึ่งตัว 8 หนึ่งตัว โดนกิน สรุป ถูกกี่บาทอะสรุป อันนี้3 4 5 6 7ถูก7ดอลลาร์ค่ะ โอเคค่ะ ได้7บาทค่ะ ขาดทุน ขาดทุน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ